สารคดีกรุฟิล์มไทย วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณี อยู่คู่กับวิถีชีวิตชาวไทยมาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากิน การประกอบอาชีพ หรือแม้กระทั่งกิจวัตรประจำวัน เช่น การอาบน้ำ การเดินทาง ซึ่งแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีลักษณะที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ยังรวมถึงศิลปะการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภูมิภาค ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การแสดงการละเล่นของเด็กๆ โดยรูปแบบและวิธีการนั้นถูกถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความหรือตัวอักษร ภาพถ่าย การบันทึกเสียง การบันทึกภาพเคลื่อนไหว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ถูกเก็บรักษาไว้ในที่แตกต่างกันออกไป หอภาพยนตร์เปรียบดังอารามหรือวัดแห่งศาสนาภาพยนตร์ ซึ่งมีโรงหนังเป็นโบสถ์ โรงเก็บฟิล์มเป็นหอไตร พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์เป็นวิหาร หอภาพยนตร์องค์การมหาชน ก่อตั้งมาแล้วกว่า 27 ปี โดยคุณโดมสุขวงศ์ ตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 5 ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งได้รับพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งให้เป็นหอภาพยนตร์ เมื่อพุทธศักราช 2542 สถานที่ภายในประกอบด้วย โรงฉายหนังศรีลายา ภายในโรงฉายหนังประกอบไปด้วยจอหนัง เครื่องฉายหนัง และเก้าอี้ภายในโรงหนัง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเก้าอี้เก่าจากโรงหนังที่เลิกกิจการไปแล้วทั้งสิ้น นอกจากห้องฉายหนังแล้ว ภายในโรงฉายหนังศรีลายาถูกตกแต่งด้วยกล้องถ่ายภาพยนตร์เก่า รูปนักแสดงมากความสามารถในสมัยแรกๆของการผลิตภาพยนตร์ไทย รวมถึงโซนสำหรับจำหน่ายเครื่องดื่ม ของที่ระลึก จากหอภาพยนตร์ แผ่นหนังเก่า หนังสือเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทย ให้ผู้ที่ได้มาเที่ยวชมจับจ่ายไปเป็นของฝาก และของที่ระลึกจากหอภาพยนตร์ เมื่อเดินออกมาทางด้านหน้าจากโรงหนังศรีลายาจะพบกับลานดารา ลานดาราเป็นลานกว้าง ซึ่งบริเวณพื้นลานจะมีแผ่นซีเมนต์ที่เหล่าดารานักแสดงมากความสามารถจากในอดีตจนถึงปัจจุบัน มาประทับมือและเท้า เช่น คุณตั๊กบงกชจากเรื่องไอ้ฟัก คุณจินตราสุขพัฒน์จากเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา และเมื่อเดินผ่านลานดาราก็จะพบกับ พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทย โดยตัวอาคารสร้างจำลองจากโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงศรีกรุง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตและพัฒนาภาพยนตร์ไทยของสองพี่น้องตระกูลวสุวัฒน์ ผู้มีบทบาทสำคัญต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์จะพบกับรูปปั้นของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าทองแถมถวัลยวงศ์ กรมหลวงสรรพศาสตร์ศุภกิจ บิดาแห่งภาพยนตร์สยาม ประตูของพิพิธภัณฑ์เป็นรูปสเลท หรือสแคปบอร์ด ในภาษาไทยเรียกไม้ตะขาบขนาดใหญ่ และอาจใหญ่ที่สุดในโลก ถัดมาเป็นห้องจากภาพยนตร์เรื่องตลก69 และภายในห้องยังมีเครื่องแต่งกาย อุปกรณ์ประกอบฉาก จากเรื่อง องคุลีมาน ถัดมาจะพบกับแผ่นสเลทมากมายหลากหลายขนาดที่ใช้จริงในภาพยนตร์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันของภาพยนตร์ไทย อีกด้านหนึ่งจะมีอุปกรณ์ต่างๆ จากภาพยนตร์สยองขวัญ เช่น ใบปิดหนังเรื่องกระสือสาว อุปกรณ์ต่างๆจากเรื่องนางนาค เครื่องแต่งกายจากเรื่องปอบ ถัดมาจะพบกับป้ายรถเมล์จำลองจากภาพยนตร์เรื่องกล่อง กำกับโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ที่นั่งของป้ายรถเมล์จะมีกล่องอลูมิเนียมวางอยู่อย่างในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ ด้านข้างของป้ายรถเมล์คือบันไดแห่งความสำเร็จ ที่เรียกเช่นนั้น เพราะบนชั้นวางประกอบด้วยตุ๊กตารางวัลอันทรงคุณค่าแห่งวงการภาพยนตร์ไทย ตั้งแต่ยุคแรก ปีพุทธศักราช 2500 โดยคุณลือชัย นฤนาถ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องเล็บครุฑ มาจนถึงปัจจุบัน เมื่อขึ้นบันไดก็จะพบกับนิทรรศการ100 ปี ภาพยนตร์ในประเทศไทย ประกอบด้วย อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่าย และฉายภาพยนตร์มากมาย โดยส่วนใหญ่ได้จากการรับบริจาค มีทั้งของบุคคลทั่วไป และของส่วนพระองค์ของพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ถัดมาคือโถงเกียรติยศ สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติ คุณรัฐเปสตันยี คนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการประกวดภาพยนตร์ระดับนานาชาติ นั่งคู่กับกล้องมิเชล ซึ่งเป็นรางวัลของการประกวด รอบๆ มีฉากสำคัญจากภาพยนตร์เรื่องโรงแรมนรก และสวรรค์มืด ถัดมาเป็นห้องเตรียมการก่อนการถ่ายทำ มีอุปกรณ์จากภาพยนตร์มากมายอยู่ในห้องนี้ ล้วนแต่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำจริงทั้งสิ้น ถัดมาเป็นห้องถ่ายทำ ภายในมีกล้องถ่ายภาพยนตร์จำนวนมาก และฉากเด่นจากเรื่องสวรรค์มืด โต๊ะแต่งหน้า เครื่องสำอาง เครื่องประดับ ถัดมาเป็นห้องหลังการถ่ายทำ ภายในห้องประกอบด้วย เครื่องล้างฟิล์ม โต๊ะตัดต่อ และโต๊ะทำซับไตเติล เมื่อเดินออกมาจากห้องหลังการถ่ายทำจะพบกับโรงหนังอลังการ ภายในโรงจะประกอบด้วย จอฉายหนัง อุปกรณ์พากย์เสียงในสมัยก่อน ที่นั่งผู้ชม ซึ่งที่นั่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเก้าอี้เก่าจากโรงหนังที่เลิกกิจการแล้วทั้งสิ้น โรงหนังจะจัดการฉายภาพเคลื่อนไหวจากฟิล์มเก่าให้ได้ชมกัน เมื่อดูหนังจากฟิล์มเก่าเสร็จแล้ว ต่อมาก็จะพบกับห้องผู้จัดการโรงหนัง ภายในมีโต๊ะทำงานของนายเนยวันงามตั้งอยู่ และยังมีโต๊ะพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดใบปิดหนัง โดยสมัยก่อนใช้การวาดด้วยมือ ห้องสมุดและโสตทัศนสถาน เชิดทรงศรี ให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยมากมาย นอกจากหนังสือแล้วยังมีสื่อมีเดียให้ได้ศึกษา อีกทั้งยังให้บริการสำเนาเอกสารด้วย ท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างไม่หยุดยั้ง เทคโนโลยีที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด แต่ฟิล์มก็ยังคงสภาพเดิมไว้ได้นานนับร้อยปี หากได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้องเหมาะสม ยิ่งไปกว่านั้น ม้วนฟิล์มไม่ใช่แค่ที่เก็บภาพยนตร์ แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตในปัจจุบันของคนรุ่นนั้นๆด้วย เราจึงควรเก็บรักษาไว้เพื่อให้เป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นลูกรุ่นหลานให้พวกเขาได้ศึกษา